มัสยิดกลางภูเก็ต ได้รับอนุมัติงบประมาณ 250 ล้านบาท และผ่านมติครม.เมื่อปี 2556 โดยงบประมาณดังกล่าว 250 ล้านบาทจะแยกเป็นการก่อสร้าง 2 ระยะ ระยะแรกในส่วนของอาคารมัสยิดกลางใช้งบประมาณ 150 ล้านบาท ระยะที่ 2 จะเป็นอาคารบริการซึ่งจะใช้งบประมาณ 100 ล้านบาท รวม 250 ล้านบาท ในส่วนของมัสยิดกลางนั้นน่ะ เขาใช้ชื่อโครงการว่า ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา และมัสยิดกลางเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 84 พรรษา เนื้อที่ทั้งสองส่วนเนี่ยประมาณ 19 ไร่เศษ ปัจจุบันกำลังก่อสร้างเฟสแรกคือมัสยิดกลาง สร้างบนเนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน มูลค่า 150 ล้านบาท เมื่อมีกระแสเรื่องการอนุมัติงบประมาณแผ่นดิน สร้างมัสยิดหลายร้อยล้านบาท กรมการปกครองก็ออกมาแก้ข่าว ว่ามัสยิดกลางที่จังหวัดภูเก็ตนั้นน่ะ ไม่ใช่มัสยิดกลาง มันเป็นศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลาม จังหวัดภูเก็ต และศูนย์พัฒนาอาหารฮาลาล แล้วก็ก่อสร้างโดยงบประมาณขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ต และก็เป็นเงินบริจาคของประชาชนในจังหวัดภูเก็ตจำนวน 250 ล้านบาทเศษ นี่นะคะ คือคำแก้ต่างของกรมการปกครองที่เป็นข้าราชการกระทรวงมหาดไทยที่มีชีวิตอยู่ด้วยภาษีงบประมาณจากภาษีประชาชนทั้งประเทศ ดูการทำงานละกันนะคะ แล้วนายประสานก็ได้เดินทางมา วางศิลาฤกษ์การก่อสร้างมัสยิดกลางที่ภูเก็ตแห่งนี้ มีการกล่าวอ้างถึงประเทศไทยเป็นประเทศเปิดเสรีทางด้านศาสนาอย่างเต็มที่ มีพระมหากษัตริย์ที่เป็นองค์เอกศาสนูปถัมภก เหตุที่พูดเช่นนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตัวเองได้ประโยชน์ เพราะตัวเองได้ประโยชน์ สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาเนี่ยทุกศาสนาเขามีเขาให้
กลาง อีกหนึ่งจังหวัดในจังหวัดภูเก็ตและเป็นจังหวัดสำคัญ
ในแผ่นดินที่เอื้ออารีเช่นประเทศไทยแห่งนี้เนี่ย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้พวกคุณต้องมาบีบน้ำตา
ที่อยากจะบอกกับพี่น้องว่า จุดตรงนี้
ของงบประมาณแผ่นดินเอาไปสร้างมัสยิด
ใกล้สนามบิน รถผ่านมาคนมาจาก
เอาไปสร้างผลประโยชน์ในกลุ่มของศาสนาของคุณแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ต่างประเทศ ต้องผ่านตรงนี้
ในขณะที่วัดของชาวไทยพุทธทั่วประเทศกลับต้องเรี่ยรายผ้าป่ากฐินทีละ10-20 บาทใช้เวลา10-20 ปีกว่าจะได้อุโบสถสักหลังหนึ่ง แต่พวกคุณเล่นปลาเหลาะของงบประมาณจาก รัฐบาลทุกรัฐบาล มันไม่แฟร์นะคะ และมันก็นี่เขาไม่เรียกว่าสิทธิเสรีภาพนะคะ เขาเรียกว่าเรือบค่ะเรือบแผ่นดิน นะคะ เชิญชมภาพแล้วก็คลิปการก่อสร้างและก็การวางศิลาฤกษ์ของมัสยิดกลางภูเก็ตนะคะ
พี่ถ่ายให้หน่อยได้ไหม ถ่ายหน่อยได้ไหม
ขณะนี้อยู่ในช่วงการก่อสร้างมัสยิดกลางจังหวัดภูเก็ตเฟสแรกมูลค่า 150 ล้านบาท จากงบประมาณแผ่นดินทั้งหมด สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้ๆกับ วิทยาลัยเทคนิคถลาง อยู่ใกล้ๆสนามบิน นานาชาติจังหวัดภูเก็ตด้วยเช่นกัน หลังจากนี้ก็จะมีการก่อสร้าง เหมือนกับห้องรับรองนะคะ แล้วก็ศูนย์กิจการฮาลาลอีก100ล้านบาท ห้องรับรองที่ว่าเนี่ยเขาอ้างว่าคนที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ย สนามบินที่จังหวัดภูเก็ต สนามบินภูเก็ตเนี่ยห้องรับรองมันคับแคบ แออัด ไม่สะดวกสบาย จึงต้องของงบประมาณอีก100ล้านบาทมาสร้างห้องรับรอง <laughs> พี่น้อง ท่านคิดว่ายังไงคะ เขาจะเดินทางไปฮัจญ์ สถานที่รอน่ะมันคับแคบที่สนามบิน เขามีสิทธิ์ของเงินงบประมาณสร้างห้องรับรองต่างหากด้วยนะ แล้วชาวพุทธท่านคิดว่าท่านเป็นประชาชนส่วนมากของประเทศนี้อยู่หรือเปล่า ท่านเป็นคนส่วนมากก็จริง แต่ท่านเป็นคนที่ไร้คุณภาพมากเลยนะ เพราะท่านจะต้องหาเงินจ่ายภาษีเนี่ยมาเลี้ยงดูคน 5% อีกนานนะคะ เป็นภาระที่แบกอยู่บ่าท่านเนี่ยอีกนานแสนนานชั่วลูกชั่วหลาน หมดรุ่นท่านไปรุ่นลูกหลานท่านก็จะมาแบกพวกเขาต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากไม่หยุดพวกเขาในวันนี้ เรือแผ่นดินเนี่ยก็จะเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ด้วยอภิสิทธิ์ทุกอย่างไม่ว่าจะทางด้านกฎหมาย สังคม และการเงิน ดิฉันฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ